โอ้ FC สิพาไปกินข้าว
<laughs> ครับครับ
เอาเดี๋ยวไปหมองใดที่มัน
เอาพุ่นเอาไปพุ่นกระท่อมก็ได้กระท่อม พุ่นกระท่อมกระท่อมข้างหลัง
กระท่อมดีว่ากันเลย
เอาครับครับครับ
มาแล้วมาแล้ว
ครับครับครับ
รับมาไว้
ครับครับ
FC จะเข้าโทรมาเลยครับเด้อ
ไปถึงหน้าบ่
ไปคุยถึงหน้าผมบ่
ถึงหน้าดีกว่ามันนี่ บ่ดังดอกข้างหน้า
แต่งตัวรอมันจะเข้าอำเภอบ่ครับ
มันจะไปพุ่นหน้าโพพุ่นแล้ว
ไปหน้าโพ
ไปหน้าโพ
ไปขายยังไงครับไป
ขายกาแฟมาเลย
ขายกาแฟโอ้ยคือบ่โฆษณากาแฟรู้ว่าใครที่เขาอยากกาแฟ
จังว่า
กับหยังครับนี่
บำรุงสายตาครับ
บำรุงสายตา
ครับครับครับ
ติดต่อได้จังไดกับเบอร์โทรนั่นติ
ครับเบอร์โทร
มีส่งไปรษณีย์มีส่งหยังบ่ครับ
ส่งครับส่งคือเก่า
ส่งทางไปรษณีย์ก็ส่งคือกัน
ครับพี่น้องอยู่บึงกาฬก็
ที่ส่ง
ส่งไปให้แล้วครับ
รับกันยังรับประทานอยู่
ครับครับ
ขายยังก็
กาแฟ
ขายกาแฟยี่ห้อยัง
ไอ้เคลียร์คอฟฟี่
โอ้เอาเด้อผู้ใดอยาก อุดหนุนเอา ไปนั่งคุณ
เนี่ยนี่แหละ
ครับท่านผู้ชมนะครับผมจะได้พิจารณานะครับท่านผู้ชมนะครับผมทางช่องและทีมงานของเรายังคงเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นและอาจารย์เนี้ยก็เป็นแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่อาจารย์เนี้ยจะปล่อยออกต่อจากนี้ไปนะครับผมย้ำนะครับผมเป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้นสามารถมีเข้ามีหลุดนะครับผมนะครับย้ำมีเข้ามีหลุดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยง 100% เต็มนะครับ FC ท่านใดที่รับชมอยู่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องและทีมงานของเราและอาจารย์เนี้ยนะครับผมเป็นเพียงสื่อกลางสะพานบุญเท่านั้นนะครับผมเราไปรับชมนะครับอาจารย์เนี้ยงวดนี้จะให้เป็นตัวไหนอย่างไรใช้ปากกาและสมุดเตรียมจดนะครับสำหรับท่านใดที่แคปได้ก็แคปเลยนะครับผมสำหรับ FC ท่านใดที่เตรียมแคปนะครับผมนะครับครับอาจารย์ครับสำหรับตัวเลขงวดนี้มีประมาณจักชุดครับผมสำหรับตัวเลขงวดนี้
ก็สี่ชุดคือเก่าครับเลขล่าง
ชุดเหมือนเดิม
ชุดเหมือนเดิม
สี่ชุดเหมือนเดิมมีส่วนมากสีเน้นทั้งไหนครับเน้นทั้งล่างครับ
ผมเน้นทั้งล่างนะครับ
ครับของอาจารย์เนี้ยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมอาจารย์เนี้ยนี้จะเน้นที่ล่างเป็นหลักนะครับผมหรือท่านใดที่อยากจะนำขึ้นบนก็ลองไปนำได้เด้อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมนะครับตัวเลขของอาจารย์เนี้ย
งวดบางหันเราก็เน้นล่างเด้
เน้นล่าง
เน้นล่างครับสูตรล่างของเราเนาะ
ครับ
สูตรล่างมื้อนี้ก็ มีมาให้แล้ว
ครับผม
แต่ก็อย่าลืมบนน้ำเด้อกลับพร้อม
ก็ขึ้นโลกเนาะ
ครับ
แต่ผมมีเลขลักษณะแบบใดนะครับเป็นเลข
แต่ว่า
เลขหยังบ่ครับ
ถ้ามัน
เตรียมเลยนะครับ
ถ้ามันตรงกับ
จดนะครับ เตรียมเลยนะครับผมเตรียมเลยนะครับเตรียมเลย
ตัวเลขนี่พี่เนี่ยได้เฮ็ดไว้แล้วเป็น
เฮ็ดครับเฮ็ดไว้แล้วครับ
ตั้งแต่มือเลขออกคุณ
มือแล้วเฮ็ดเลยครับผม
เฮ็ดไว้เลย
ออกปั๊บเฮ็ดปั๊บ
ครับไม่ได้เลียนแบบผู้ใด
โอ้นี่ครับนี่ก็สูตรแท้ของจริงของแท้นะครับเนาะ
ต้องปึ๊บเลยนะครับ
ไม่ต้องไปเลียนแบบไผนะครับเฮ็ดออกมาก็เฮ็ดเลย ไม่ต้องไปรอแบบปล่อย ใกล้ๆมือเนาะ
ครับผม
ปกติงวดก้อนๆนี่ ผมสิมาทายทำซ่าแหน่จักหน่อยเนาะแต่ว่างวดนี้นี่ที่เฝ้ามานี่ย้อน FC เพิ่น
ถามว่าไหว
โทรมาหลายเพิ่นโทรมาหลายเพิ่นบอกว่าให้ตามให้เร็วๆกันเลยก็เลยมาเร็วจักหน่อยออกแล้วเฮ็ดได้เลยเนาะ
ครับครับครับ
บัดนี้ก็
ครับอาจารย์ครับผมสำหรับตัวเลขที่อาจารย์สิปล่อยออกไปนี่อาจารย์มี3ตัวหรือ2ตัวครับผมเป็นชุด2ตัวหรือ3ตัวครับ
ก็เป็นเลข
โทรศัพท์ปิดไว้ก่อนก็ได้ครับ
สองตัว ครับ
สำหรับจะเป็นเลข2ตัว
สิปล่อย
ปิดเครื่องไว้ก่อนครับ
สองตัวก่อนบ่ครับสิปล่อยสองตัวก่อนเนาะ
ครับสองตัวก่อนอ๋อ
สิปล่อย2ตัวกันนะครับผมสำหรับตัวใดที่
ครับ จะปล่อยสองตัวก่อนนะครับเนาะสำหรับสูตรพี่เนี้ยคนบุรีรัมย์
3ตัว ของอาจารย์เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเล่าเสร็จอีกคลิปหนึ่งนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิป2ตัวนะครับผมเป็นคลิป2ตัวนะครับสำหรับคลิป3ตัวเดี๋ยวแอดมินจะลงให้อีกนะครับผมนะครับ
ก็ต้องรอเนาะสามตัวเนาะ
ต้องรอ 3ตัวนะครับบางครั้งท่านใดที่รับชมนะครับไม่ทันในช่วงเวลาที่เราปล่อยคลิปเราก็จะกลับขึ้นมา
ครับครับ
stream ให้อีกครั้งในเวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับหลายท่านที่รับชมอยู่นะครับผมใช้สมุดและปากกาเตรียมจดนะครับผมนะ อาจารย์จะปล่อยแล้วนะครับตัวเลขนะครับผมนะครับอาจารย์ครับสำหรับตัวเลขมีตัวไหนนะครับผมนะครับ
สองตัว
แต่ว่ามันมีสามตัวอยู่ในเฮาที่ปิดไว้
สู ตรสองตัว
ครับพี่เนี่ยเซียนบุรีรัมย์ครับผมสำหรับตัวเลขที่พี่เนี่ยปล่อยออกมาเนี่ยครับผมมีจุดใดที่เด่นที่สุดในบ่ครับสำหรับในบรรดา4ชุดนะครับผม4ชุด4หางนี่ของอาจารย์เนี่ยนะครับผม
ก็มี 97กับ95นะครับ
97
97 ก็
95
ครับผม
59
95 ตัวเลข
อ๋อ
59
ครับ97
7
95 59นะอันนี้
59 59
59 97นะครับในชุดนี้เนาะที
กั ครับครั่บ
อาจารย์นะครับผมฟันธงให้หมายถึงว่าชอบที่สุดเนาะ
ครับ ครับครับครับ
59 97นะครับท่านผู้ชมนะครับผม
ครับกลับน้ำกลับน้ำไม่ว่าบ่กลับ
กลับนำเด้อครับผมแต่ส่วนมากของอาจารย์เนี่ยนะครับมันเป็นสูตรคำนวณล่างอย่างเดียวเลยบ่ครับผม
ครับครับนี่ก็นี่ย่างล่างอย่างเดียว
ครับ สูตรคำนวณล่างอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับการคำนวณล่างอย่างเดียวนี้มีจุดเด่นก็คือจะทำให้
ครับ
FC หลายๆท่านนะครับผมประหยัดทุนในการลงทุนนะครับผมแต่ก็ยังใช้วิจารณญาณนะครับผมก็การลงทุนมีความเสี่ยง 100% เต็มนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูเด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับตัวเลขนะครับผมนะครับตัวเลขนะครับผมของอเนี้ยเซียนบุรีรัมย์นะครับผมตัวเลขของอเนี้ยเซียนบุรีรัมย์สำหรับ FC ท่านไหนนะครับผมที่
ตัดออกเลย
อยากสินะครับอยากจะนะครับอยากที่จะร่วมนะครับผมร่วมเป็นกำลังใจให้อเนี้ยนะครับผมก็อย่างที่เห็นในเลขที่บัญชีเด้อเลขที่บัญชีที่อยู่ด้านหน้าแล้วก็เบอร์โทรนะครับผมแล้วก็เบอร์โทรที่ท่านผู้ชมรับชมอยู่สดๆตอนนี้เลยนะครับหลายท่านเด้อท่านผู้ชมนะครับผมนะครับเบอร์โทรก็
สดเหรอ
098 146 7332 นะครับเลขที่บัญชีของคุณวีระปุยะโทนะครับผมหรืออาจารย์เนี้ยเซียนบุรีรัมย์นะครับเลขที่บัญชีของยังแหละครับผมนะครับของยังนะครับ
กรุงไทยกรุงไทยครับ
ของธนาคารกรุงไทย
ธนาคารอย่างน้อย
ผมไม่ได้เขียน
นะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ
เขียนไม่เด้อกรุงไทย
ของธนาคารกรุงไทยนะครับผมสำหรับ
เขาหูอยู่แล้วเขาหูอยู่
FC ท่านใดที่รับชมอยู่นะครับ
ธนาคารกรุงไทย
ธนาคารกรุงไทยเด้อท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ
ครับผมของ
สำหรับตัวใดครับลองไปวิเคราะห์เด้อครับผม
งวดวันที่ 16 มีนาคม
ครับอาจารย์ครับผมตามสถิติการเดินของอาจารย์เนี่ยที่เฮ็ดสูตรมานี่นะครับผมที่อาจารย์เฮ็ดสูตรมานี่
ครับผมสำหรับตัวเลขของ
มีการเดินดีปานใดบ่ครับผม
คนบุรีรัมย์
ปีหนึ่งนอกจากเบิ้ลผิด
ครับนอกจากเบิ้ลผิด
นอกจากเบิ้ลสิผิดครับ
นอกจากถ้ามาเป่ามาเบิ้ลนี่ส่วน สิมีโอกาสหลุดสูง
ครับ
นะครับ ส่วนรับงวดนี้15นี่ครับผมบ่อยู่ในใจเลยบ่ครับคือว่า
มันก็คือยังคือเก่าเพราะว่ามันเลขมันออกมามันก็ต้องติดตัวเก่าไว้คือเก่าครับ ก็ต้อง
ตัวเก่าคือเก่า
ครับครับ
ครับแล้วก็ สำหรับตัวอื่นๆที่จัง71นี่ครับผมมันเป็นสูตรที่คำนวณแล้วตกออกมาเลยบ่ครับ
มันเข้ามันจะตก ลังเทือถ้ามันบ่ออกตัวนี้มันก็ออกตัว71กับหาหนึ่งคือเก่าครับผม
ครับ
เพราะมันจะเป็นสูตรคำนวณโดยตรงเลยไม่ได้เกี่ยวกับ
มาที่7ที่9แล้วก็มาที่1อาจารย์จับมาแค่3ตัวถูกต้องไหมครับในสูตรคำนวณตัวนี้ไหมครับผม
ครับ
สำหรับสูตร3ตัวนี้อาจารย์นี่คิดว่าตัวใดสินาสิมาหรือจังใดนะครับเพื่อเขารอไปลบไปชมอีกคลิปหนึ่งนะครับ
ครับรออีกคลิปหนึ่งครับเพราะว่า
อาจารย์เพิ่นสิคำนวณอีกชุดหนึ่งออกมาคือชุด3ตัวนะครับท่านผู้ชมนะครับผมชุด3ตัวของอาจารย์เนี้ยเซียนบุรีรัมย์นะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับก็ลองแคปหน้าจอได้ก็แคปเด้อท่านผู้ชมนะครับผมนะครับทางอาจารย์นะครับผมแล้วก็ทางช่องของเฮานะครับผมยังคงเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนการลงทุนทุกบาททุกสตางค์นะครับผมมีความเสี่ยง 100% เต็มนะครับผมสูตรคำนวณมีเข้ามีหลุดนะครับผมสูตรคำนวณนี้มีเข้ามีหลุดเพราะว่าไม่ใช่สูตรการฝันไม่ใช่การเกิดจากนิมิตไม่ใช่เกิดจากญาณหรืออะไรต่างๆนี่คือสูตรคำนวณที่คิดค้นขึ้นมาเพื่อที่จะมาจับเป็นตัวเลขนะครับผมแล้วก็ขยับให้เล็กที่สุด ย่นลงมาให้ได้น้อยที่สุดเพื่อจะทำให้ FC นะครับผมประหยัดในการลงทุนต่องวดนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับผมก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมนี่ก็สูตรคำนวณ2ตัวล่างนะครับผมย้ำนะครับผม2ตัวล่างนะครับผมนะครับ2ตัวล่างเท่านั้นนะครับผมหรือ FC ท่านใดที่อยากจะนำขึ้นบนก็ลองเอาไปดูเด้อนะครับผมนะครับกลับด้วยเด้ออาจารย์เนี่ยบอกว่ากลับด้วยนะครับสลับเลขที่บัญชีของอาจารย์เนี้ยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมสลับเลขที่บัญชีของอาจารย์เนี้ยก็เลขที่บัญชีของยังครับ
กรุงไทย
กรุงไทยนะครับผมของกรุงไทยนะครับผมเพราะว่าอาจารย์เนี่ยไม่ได้เขียนให้นะครับเขียนว่าเขียนกรุงไทยเด้อนะครับเลขที่บัญชี 334 052 5366 คุณวีระปุยุโทนะครับผมปุยะโทขออภัยครับบอกผิดนะครับเด้ออีกครั้งนะครับผมเลขที่บัญชีนะครับผมสำหรับแม่ๆคุณป้านะครับผมที่จะจดนะครับผมเตรียมจดเด้อ 3 3 4 0 5 2 5 3 6 6 คุณวีระปุยะโทนะครับผม โทรเบอร์โทรนะครับพี่น้องเบอร์โทรนะครับเด้อ 0 9 8 1 4 6 7 3 3 2นะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับสลับต่อไปนะครับผมจะเป็นคลิปนะครับผมจะเป็นคลิป3ตัวนะครับจะเป็นคลิป3ตัวนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหนนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับผมนะครับสลับคลิป3ตัวนะครับผมนะครับ2ตัวนี้นะครับผมอาจารย์เนี่ยนะครับผมอาจารย์เนี่ยมีอย่างสิฝากถึง FC นะครับในตัวเลขของ2ตัวชุดนี้นะครับผมมีจุดเด่นจุดดีแบบใดครับผมใน2ตัวนี้นะครับผม
ในสี่ชุดนี่ก็
ครับ
อาจารย์สิเน้นให้959กับ97ครับ
59กับ97
แต่ว่าสุร่องก็ซื้อไปน้ำนะครับซื้อไปน้ำเพราะมันถึงมันก็ออกสุร่องคือกันครับผม
1571นี่
ครับมือหา71
ครับ
ครับครับเอาตามนั่น
ครับผมครับก็ทางช่องของเฮาและทีมงานของเฮาก็ต้องขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ
ครับครับ
สำหรับตัวเลข 3ตัวนะครับเด้อเดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งนะครับผมตัวเลข3ตัวเดี๋ยวให้อาจารย์เนี้ยไปคำนวณ3ตัวก่อนตอนนี้อาจารย์เนี้ยคำนวณมา2ตัวแล้วเดี๋ยวเราจะไปให้อาจารย์เนี้ยคำนวณ3ตัวต่อนะครับผมนะครับดูแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมไปแล้วไปดู3ตัวกันนะครับ